ค่ะหลายคนคงสงสัยค่ะว่าล้อรางแขวนกับเหล็กรางแขวนนะคะมันสัมพันธ์กันไหมสามารถซื้อแยกได้ไหมแล้วเวลาใส่ลักษณะการวิ่งการใช้งานเป็นยังไงคะดูคลิปนี้จบมีคำตอบค่ะฝากกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะคะค่ะเหล็กรางแขวนนะคะมีอยู่สองขนาดค่ะขนาดแรกค่ะเป็นหนึ่ง สามทับสี่ค่ะใส่รางสองนิ้วขนาดที่สองเป็นใช้สองทับสามทับสี่ใส่กระรางสามนิ้วค่ะรางก็มีด้วยกันสองขนาดค่ะเห็นไหมคะอ่าขนาดแรกที่เราให้ลองดูเนี่ยก็คือเป็นขนาดรางสามนิ้วค่ะอ่าส่วนอันนี้ค่ะเป็นขนาดรางสองนิ้วค่ะอ่าขณะที่ล้อใส่เข้าไปค่ะเอ่อจะเห็นไหมคะว่าอ่าทางร้านเนี่ยค่ะพับตัวเหล็กรางให้พอดีกับหน้าล้อค่ะอ่าความหนาของเหล็กรางขนาดสามนิ้วเนี่ยอยู่ที่สามมิลนะคะส่วนเหล็กรางสองนิ้วละค่ะอยู่ที่สองมิลค่ะอ่าพอล้อเราเวลาใส่เข้ามาในรางค่ะล้อตัวล้อเนี่ยจะมีลูกปืนวิ่งอยู่ทางในทำให้วิ่งลื่นเงียบค่ะอ่าตัวเหล็กรางมีความแข็งแรงค่ะสามารถไปเชื่อมต่อได้ค่ะดูทดสอบนะคะในความลื่นค่ะ